ซื้อเป๊ปซี่มาครับเห็นไหมครับ เอ็มอันนี้ไม่ใช่เป๊ปซี่นี่เอ็ม ร้อนครับต้องชูกำลังกันหน่อย บิดไม่ออกครับ บิดที่จับให้
รีบไป ไอ้คิว
โอ้ยอย่ารีบมันเขียวไว้ตั้งนานแล้ว มันจะรีบเข้าหาไฟแดง ฟรีดาว มองเห็นร้านเจอร้านเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะสงสัยเลยนะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบโบราณเหรอ ติดไฟแดงอยู่ครับข้างหน้าเราไฟแดงครับผมนี่ครับไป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 นี่ครับ ร้านขายมอเตอร์ไซค์ครับ พนักงานขายสวยครับ อ๋อโรงพยาบาลพ่อซอยนี้
แต่งสวยอ๋อนี่
ติด อยู่ไฟแดงอยู่ ตรงสี่แยกครับสี่แยกโรงพยาบาลเจริญศิลป์ ซ้ายมือเราตรงนี้ครับเนี่ยซ้ายมือเราไปนี่ครับเป็นทางไปโรงพยาบาล เราวิ่งตรงเข้า วารินครับเอ้ย เข้าสว่างแดนดินครับมาออกวารินอุบลเลย
ว่าแล้ว
จะรวย โอ้ใหญ่ครับ เจริญรวยดี ตลาด LP
เดี๋ยวรออยู่เนี่ย
ไม่ไปอะ ร้อน ตลาดที่จะมุ่งหน้าสู่สว่างครับ พอดีเรามาเจอร้านยาง ก็จะจอดดูยางครับ ร้านนี้เป็นขายเครื่องวัสดุก่อสร้างครับ พวกถังน้ำพวกอะไรครับ ใหญ่มากเลยครับ ที่ใหญ่มากเลย ที่ตลาดเจริญศิลป์ครับนี่ฮะตัวอำเภอเจริญศิลป์ครับ นี่เราจะมาดูร้านยางร้านนี้ครับนี่ครับ ร้านยางนี่ครับ นี่ เราจะมาดูร้านยางร้านนี้ดูยางดูล้อครับ อากาศร้อน ร้อนถึงร้อนมาก เปิดฝาป่องเป๊ปซี่ครับ มองดูข้างนอกแดดยิบยิบยิบเลยครับโอ้โห ขนาดรถของเราเนี่ยคันนี้ใช้อยู่เนี่ยครับใครใช้อยู่ประจำกันเนี่ย คันนี้ติดฟิล์มรอบคันเนี่ย ฟิล์มหนา80ครับ คนข้างนอกเนี่ย แทบจะมองไม่เห็นเรานั่งในรถเลย กรองแสงได้ดีมากยอมรับแต่ออกข้างนอกเนี่ยโอ้โหร้อนมาก รถคันนี้ เราติดเพื่อกรองแสงโดยเฉพาะเลยครับ ไม่จะติดไม่เพื่ออะไรหรอกกรองแสงร้อน เมื่อเราวิ่งทางไกลกันเนี่ย วิ่งกลางวันอย่างเงี้ย ถ้ากระติดฟิล์มบางๆเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวครับ ขนาดฟิล์มมันหนาขนาดนี้ก็ยังร้อนขนาดนี้ครับ กระจกเนี่ยดูดิกระจกเนี่ยร้อนเนี่ย ขนาดฟิล์มหนามากเลยนะด้านหน้าดูด้านข้าง นี่ครับนี่ก็หนา แต่ร้อนครับ อันนี้เราจะไปดูของที่ สว่างครับมันเป็นร้านใหญ่มันเป็นห้างใหญ่ เราจะไปดูว่าเราจะมีของใช้อะไรบางตัวที่เราต้องการไหม ถ้ามีเราต้องการเราก็อยากได้ครับเพื่อที่จะได้มา ใช้กับการไลฟ์ และการไลฟ์ โทรศัพท์ของเราครับเอามาใส่เพื่อจะบันทึก ลงในคลิปวิดีโอไว้ลงบันทึกคลิปวิดีโอของเราครับ ตอนนี้โทรศัพท์มันมี2เครื่องก็จริงอยู่ แต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างมันไม่ครบเราก็เลยจะ ไปหาใส่ให้มันครบครับ เพื่อจะได้เก็บคลิปวิดีโอเยอะๆไว้เพื่อนๆเอาไว้เพื่อนๆรับชมกันครับ อย่าเพิ่งเซ็งครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนครับจอดอยู่ที่ ตลาด เจริญศิลป์ครับ พอดีมาดูแม็กดูยางครับ พอดีมาดูแม็กดูยางของร้านนี้ครับเพราะว่า อยากจะเปลี่ยนแม็กหน่อยอยากจะเปลี่ยนยางหน่อยครับ รถเราวิ่งไกลครับ สงสัยยังไม่ได้ครับตกลงกันไม่ได้ครับ นี่ฮะรถที่วิ่งมาจากอำเภอสว่างครับ ก็จะผ่านมาเส้นนี้ครับ เมื่อคืนนี้เหมือนฝนจะตก แต่กลับไม่ตกครับ ฟ้าร้อง ลั่นไปหมดเลยอยู่ที่บ้านครับ แต่ก็ไม่ตก ที่เนี่ยถ้าฝนตกมาปุ๊บจะเป็นพายุทันทีเลยเพราะอากาศมันร้อนมากอย่างวันก่อน อ่ะ ฝนตกโอ้โหเป็นพายุเลยครับ ลมแรงมาก ผมว่าจะออกมา ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูถ่ายไม่ได้ครับลมข้างนอกบ้านมันแรงมาก ลมแรงสุดๆเลย เห็นแล้วเสียวครับ ลมแรงขนาดนี้ อีสานนี่ยอมรับเลยว่าลมแรงมากแล้วก็มีลูกเห็บร่วงด้วย มีลูกเห็บร่วงวันนั้นครับ ผมก็เลยไม่กล้าออกจากบ้านกันเดี๋ยวเราอยู่ในบ้านกันตลอด แล้วเรา หยุดการบันทึกคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ เราจะเจอกันทุกวันครับแบบยาวๆครับ ระยะเวลาที่เรายังอยู่ในพื้นที่อีสานจังหวัดสกลนครอยู่ครับ ล่าขากลับนั้นเมื่อไหร่นั้นเราจะเก็บภาพต่างๆไว้ข้างทางไว้ลงในคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆติดตามมารับชมครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ